หยตะคะก็วิเกันที่เขาลาวิโยเลจู่หนูคือกามอวชเลี่ยงอ่ะคือลหุยะย่หยตะค่ะก็วิ่ขปวยคนลุจตาวิคะเอตคะย่ยันยอเลยร้านกาแฟเล้หุยร้านกาแฟตียาวเลจักลาเวเลวิงนีเสร็เลยนูกาแฟดอกกอใส่พ่อวเลลาหุยาเวเลยก็ก้กวหนิ่งสาเลยเฮเลยันยอวินี้

วิวดัตจ้าแม่รีวิวดัจจ้าลอรีจักอละรีหุตาคายขอจ้ตาเวอ่ากูกรอทีเตกาเพเวน่นร้านกาแฟรีโยโย่ฮะท็อเช่สละโอ้ฮะท็อเชเวนอฮักกูโฮมสเตย์เตียเวเจเลฮักกูโฮมสเตย์เลเจเลฮักกูโฮมสเตย์รีโยโย่เจอหุยตาเวงาฮือเจ้าสละลูเลีสละลู สละนองแม่จ้าเนี่ยนะเปียแห่สันติอ่อสละสันติเลสละลูสันติโยเลยชอสละสละลูยาป่าก็เว่ไเฉยหัวตาเข้าเวจิเจ้าสละเลี่ยเอน้าอุยอาจาลย์เมเลยสละลูกะชมพูเผาเกียรยาปะตีกุลากุชุนลาเลเจเลยชอเลยอ่าแล้วหุยาเวลานกาแฟเลยชอที่เข้าเลย ยาศกเลยเลยยัาศกะไมเลอามาอมาจอยนาเลลาหยาร้านกาแฟออกขลุลยอาพาไปดูร้านกาแฟนะคะจบป้อนยิ e. ่งเสเลยเฮเลยเชวอาสวัสิเซียร้านกาแฟจามาเมนา

Cô tiêu lê, cô tiêu Lô cha khai cái lê Mẹ chá vậy là Cô tiêu chứ chua hả lê chê lê lê Cô tiêu lê, cô tiêu lê Khai quả mà mà chô hê lê cà phê lê chê cà phê cà phê Mẹ mẹ Khó Baiakali cholemo tamachali <hesitation> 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 ini <hesitation> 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 จะหัวตาเวยมีห่าจลนนัเจมาล้เราเลหวยตาพ่อเวยามีฮ้าเลยยามีฮากรดดาจอเราไม่หวยตาพ no ja ่อเวชเลยอนนั่งพอเจมาลเวลยูไม่ฟุมาฟุมาแล้วหัหูมาเลยหวยตาพ่อเวเลยเลบบยกดดาเจอเลยามาหนูต้องโมไม่ฟุทพ่อเลยเฮเลยอบเลย งาเงาหม่เลยมาเดอเลยเชยามมีใหเลยชอคาเฟ่ที่แม่ไม่รอแม่วิวที่ดาบไว้ไม่รอเลยคือตัวยามมฮาห้กัด็กจารอเลยเชเลยเชเลยคัติข้าเชนะมีหนูภาษาเชวยามมีใหติมุจิอามาจ้าดอเล่ไหนยันเนี่ยคาเฟ่ละชาเขียวดอเวเจเลยคุยตาชอลาเป้เลยเลยลาชอเวเลยหอมแมจาเลย ไปตาพ่อเวลาเจเลชาเขียวเลยเซมากระดับาจอเลยยังมีให้อีตัวหนึ่งอ่ะชาเขียวดอล่าเวจิองมาขนาดนู้จช่ไหมภาษาค่ะอ๋อชอบปฏิภาเลล้วหูมาด่าดาวิงกาลโกภาษาเข้าละจิแม่เลยโอ้เซมาเวตาข้าวกับโจเวจิเลยเชลีกาแฟดอเวเลกาเจกูดะเวน่าริมุฮอเพื่อตัวเลยม่องก้นนี้กูวิอกอดะเวน่าลยเจ้าเลย ช่อมกเน้า hmm. อ <'s> <Okay. Yes. S 1> ุ well, we But, right. ๋อติดดักคือติเพลอเมล่ชมกเลจาช่วป่าวเ่ยตาค่ะโยเล่หุยตาคะเลล้หุยยาวิเยเลลากาแฟเตียเวเลลาหุยยากาพัฒนาเจ้าลเลเฮเลชปาชกตงโกกาแฟดอลาดอลก๋วยเตี๋ยจาน้าอติดเวเลเฮเลเลบียกาดาจาเมเ เ well, ็ดย่าวันนอุติมูน่าพวเว้ยนีย่าอยูข้าไปเสร็จแล้วเลีบากาลกาแฟเลยเล่มึกกดจ้าลอเลไปพ่อหลับพ่อเจ้าเราก็ชิวๆละหู ข้าวเลียกจะกุละแม่เลียนี่ก็ให้ฮักกูกับโจวเจฮักกูกับเลียกักกูกับเต๋อว่เล่เจ

ชอบปกคาเฟเตะเวลาเฟเลาเฟเลดจาเลอทาโกาเฟตกเล่คาเฟตเลเลาเฟไลอาโจเวเลคาเฟเลเลเลลานคาเฟเลบายากเลลิ้กันาซาจเเลเลลานคาเฟเชียเวเมเลเยเล Lan cà phê chè, về lấy là hủy về lan cà phê, chơi lẻ. Đa đa về ở ti, là hủy ở ti là về cà phê đỏ, trà trà yên วิสพ่อที่คลิปเขเรียกคาเตเข้าวสกลานาเรียกคาเดลอนยาเรียาเนียเรียกหุยตะฆาเรียชออังเพอแม่แตงเรียงเพอแม่แตงพอจังหวะจีไมโยเรียหุยตะข้าสกลราเวเลลาหุยยาเชตาวิคฆาเรบ้านหวยตาก็เวเหุยตะฆาเรียยาเนเรชอพ่อสกลาเวเลลาหุยาเวร้านกาแฟเรไอพ่อเราพ่อเจ้าโก้ก็จะเจลากาแฟดอเลียชโยลาหุยาถ้กกะอุดปีละเร ฮักกอีกัจมาลาฮล่นป่ล่ล่เย่ฮักกอีเดีวไปเล่ฮักกอีลน่ไล่โฮมสเตย์เขาเรียกว่าน่เรสอร์ทน่ลฮักกอดีเลยเลยน่น่ตีเย่ลน่กับเาลาเพ๋วจิเมย์ล่ชวป่อกับตีเย่ล่ะาลาเพวเลเล วายกะดะจาเลลโอ้ช่าววิดะจ้าอโอ้ชอยามีเล้งไยามีเล้งไยามีกงยามีเ่ดะจ้าเมลีชงยามีชั่ามาเมนะ c เมเวลีเลีชั้นี่กจูวีเมเวลีช่าววออชสลามาชีเล่ ຊະປາເວຍາປາດາວີຍາປາດາວີດາວີຍາປາດາວີເລຍາປາດາວີເລເລວີມາລັດແຊຈະວີແມ່ເລເລມຶເພລະປາວເລວີດັດຈາວີດັດຈາ